สวัสดีจ้า วันนี้มาดึกหน่อยนะ ใครก็ได้ปะ ฮัลโหล ฮัลโหล ใครยังไม่ได้ใครโทร <laughs> กดวางไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอยู่ของเราในห้องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาดึกหน่อยนะ อินทผลัมเพิ่งมาส่งนะ บอกเลยว่าทีมงานวันนี้ไม่น่าได้นอนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ใครก็ได้ปักหมุดให้ด้วยจ้าเพื่อนรัก เรายังขายอยู่นะ วันนี้ให้ราคาเดิมไหม250อ่ะ
เดิมๆไปเลย
มันใจปั้มจริงๆเลยเพื่อนฉัน นี่นะคะ ให้ดูแล้วอินทผลัมมาแล้วนะคะ เราต้องมาตัดแต่งใส่กล่องนะ นี่นะ บอกเลยจ้า ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันแล้ววันนี้ นี่นะ โอ้โห มันสุดแจ๋วจริงๆเลย แต่ละพวงนะเห็นไหม ลูกข้างในเนี่ยค่ะ นี่นะ สวัสดีค่ะคุณพี่รัชชานนท์ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ นี่ ยังสั่งได้อยู่นะสำหรับคนที่อยากลองชิมอินทผลัมนะคะ สวัสดีค่ะพี่อารมณ์ฮอต สวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่นะ ใครอยากกินจัดเลยลูกเต่งๆอย่างนี้นะจ๊ะ โลละ250เท่านั้นค่ะ ยืนราคาเดิมไปเลยราคาของ 8.8 มากบอกเลย คนสั่งมากัน อินทผลัมออกไปเกือบตันแล้วนะคะ คุณพี่เจแพลป๊อปบอกว่าอยากดูข่าวค่ะ ดูได้ค่ะ แต่ตอนนี้เป็นไลฟ์อินทผลัมนะ อยากดูข่าวดูไอ้นี่เลย ในเพจเรามีข่าวอัปเดตทั้งวันนะจ๊ะ คุณพี่สิทธิพันธ์สวัสดีค่ะ ใจร้าย สวัสดีนะคะ พี่อารมณ์ฮอตนะ คุณพี่จันจิราสวัสดีค่ะ เมื่อวานลูกค้าบอกเลยว่า ทะลุหลักร้อย เอาเป็นว่าอินทผลัมเราสั่งมาตันหนึ่งอะสวัสดีค่ะ เราสั่งมาตันหนึ่งนะคะ มันก็จะเยอะมาก วันนี้ก็คือทีมงานสี่สาวของเรานะคะ ก็จะต้องตัดอันเนี้ยให้หมดเพื่อใส่กล่องขอดูกล่องหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ทีมงานแบ็คโฮมใครอยากดูข่าวอยู่นี่ค่ะ <laughs> อันนี้ทีมงานแบ็คโฮมนะคะ ที่ว่าพาผู้ป่วยกลับภูมิลำเนานะ นี่สู้ๆนะคะ สาธุค่ะ เมื่อวานนี้ก็ล่อไปตันหนึ่งแล้วค่ะ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันละคืนนี้ <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยวหนูโทรหานะ รสชาติเป็นยังไงคะ บอกเลยค่ะว่าอินทผลัมอ่ะ เป็นพืชที่น่าสงสาร ความแจ๋วของน้องนี่นะคะ เดี๋ยวเอาแบบเป็นเส้นให้ดูนะคะ อันนี้คือเส้นในลูกของเราเนี่ย มันจะมีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็ก ความของรสชาติของอินทผลัมของเรานะคะ ความพรีเมียมของน้องคือมีความหวานค่ะ นี่ มีความหวานนะคะมีความกรอบค่ะฝาดนิดเดียวคือฝาดช่วงเปลือกนะคะบอกเลยหลังจากนั้นก็คือหวานค่ะ สวีทมากนะคะลูกลายอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกเสียนะคะบอกเลยยิ่งลายยิ่งหวานจ้านี่นะ อันเนี้ยที่มันเป็นว่างๆแหว่งๆไม่เต็มพวงอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเราอะคัดเลือกลูกที่แข็งแรงเพื่อให้ติดเส้นนะคะอันนี้เขาเรียกเส้นนะถ้าอินทผลัมติดในเส้นเนี่ยมันจะเก็บได้นานกว่าลูกร่วงเพราะฉะนั้นอ่ะอีจันไม่ได้ขายลูกร่วงนะคะเราขายลูกที่แบบว่าติดเส้นตัดมาจากจันอย่างนี้นะแม่นะ นี่เห็นไหมมันจะมีลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันไปเพราะฉะนั้นนะคะมันคือธรรมชาติของอินทผลัมแต่อินทผลัมของเราได้มาตรฐานอาหารปลอดภัยกินได้นะคะเพราะเราไม่ใส่สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่รักนะ คุณพี่ทิพวรรณบอกว่าสนใจจ่ายมีเก็บปลายทางไหมคะไม่มีเก็บปลายทางนะมีเป็น โอนเงินนะคะคุณพี่นะ อ่ะบอกเลยว่าเรายืนยันราคาเดิมนะจ๊ะ ขายไปเลยจ้ะ250ต่อโลเทกระจาดฟาดโควิดไปเลยเอาให้เกษตรกรมีตังเอาไปปลูกให้ปีหน้ามันออกมางอกเงยเจริญงอกงามนะบอกเลยช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไปนะจ้า นี่อ่ะโอ้ยยกไม่ได้เลยจ้า นี่นะ มีมือเดียวจ้ายกไม่ได้จ้าอ่ะขอดูแบบสำเร็จรูปเลยค่ะเพื่อน ที่แพ็คแล้วอยู่ไหนเอ่ย สุดปังอันนี้ปิดฝาให้หน่อยสิให้แบบให้เหมือนแบบตอนที่เราขายเลยอันนี้อ่ะเหตุผลที่เราตัดให้มันติดก้านนะเพราะอะไรคุณยุ้งพูดสิ
เอาไว้ให้มันสด
คงความสดไปถึงลูกค้านะคะอันนี้คือที่เราแพ็คแบบสำเร็จรูปแล้วนะจ๊ะ คือเรารับมาอย่างนี้จากเป็นจัน เมื่อวานแม่ได้ยินโลละ210แม่ถูกกับที่สั่ง ใช่ตอนเปิด pre-order เราขายราคา320นะคะแต่เราต้องการผลักดันให้เกษตรกรขายให้ได้มากกว่านี้นะคะเราเลยหั่นเนื้อไปเลยค่ะนะคะขายให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะถ้าสมมติเกษตรกรไม่มีเงินในปีนี้ปีหน้าหนูเชื่อว่าอินทผลัมเราไม่โตแน่นอนนะคะกลายเป็นลูกหมากไปเลยนะ นี่นะจ๊ะ อันนี้คือแพ็กเกจที่สมบูรณ์แล้วอย่างเงี้ยครึ่งกิโลเราหนึ่งคนที่สั่งมา1โลเราก็จะใส่ให้2กล่องนะจ๊ะ สั่งได้เลยนะคะนะเดี๋ยวมีแอดมินไปตอบนะคะนี่นะ เพราะว่าเหตุผลอะไรที่เราถึงเลือกที่จะไม่ใช่ทำไมอยากประหยัดเวลาไม่ตัดแล้วใส่กล่องไปเลยกล่องพัสดุอย่างนั้นนะคะ คำตอบคือเรารู้สึกว่ามันเป็นของสดที่กินใส่ปากเลยลูกค้ามันไม่ต้องปอกเปลือกกับอินทผลัมเราเลยอยากให้มันแบบอย่างน้อยอยู่ในกล่องพลาสติกให้มันดูสะอาดกลับไปถึงลูกค้าแค่ล้างแล้วแช่ตู้เย็นกินได้เลยนะคะนะเพราะฉะนั้นสั่งได้เลยนะเรายังยืนโปรของ 8.8 อยู่ก็คือ กิโลละ250ค่าส่ง80นะจ๊ะนะ ถือว่าเป็นการดูแลรักษาสุขภาพพร้อมกับการช่วยเหลือเกษตรกรไปในตัวนะคะนี่ เอาส่งให้ลูกค้าค่ะคุณหนู นี่นะอยากให้สั่งกันมาเยอะๆนะโลละ250จ้าค่าส่ง80ไปเลยใครสั่งแล้วสั่งอีกได้นะจ๊ะ ขอบคุณพี่อารมณ์พรค่ะยินดีค่ะช่วยเกษตรกรใช่ค่ะเหตุผลที่เราทำก็คือ หนึ่งเลยหลักๆใจความสำคัญเมื่อก่อนเราอาจจะค้าขายเอากำไรเพื่อทำให้เราแบบว่ามีตังเนาะในการดำเนินชีวิตต่อไปเป็นการขายของเป็นอีกมิติหนึ่งที่เราอยากจะทำให้ทุกคนรู้ว่าคนเรามี2อาชีพได้นะคะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วมันกลายเป็นว่าเรามาช่วยเกษตรกรแบบเต็มตัวนะคะให้มันขายได้ให้มันออกไปให้มัน ไปสู่ประชาชนถ้าไปได้ทั่วประเทศไทยยิ่งดีเลยนะคะ คุณพี่นฤวรรณบอกเขาสั่งแล้วนะพรุ่งนี้มาส่งเขาด้วยได้ค่ะ เราส่งเคอรี่นะคะบางพื้นที่อาจจะช้านิดนึงแต่ว่าจะไม่เกิน 2-3 วันแน่นอนค่ะอินทผลัมเราตัดมาเผื่อการเดินทางแล้วนะคะไม่ต้องห่วงพวกนี้จะรอการเดินทางได้เลยว่าอีก 1-2 วันก็ไปได้นะคะนะ ลูกร่วงลูกอะไรเราก็ไม่เอาใช่ไหมพี่ยุ้ง
ไม่เอาเอาทิ้ง
อย่างนั้นอ่ะอย่างเงี้ยถ้าตัดเนี่ยลูกร่วงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเน่า มันแบบว่า
สวยไม่สวยก็เอาออกเลยค่ะอย่างเงี้ย
สวยไม่สวยอืม
ทีมงานกินได้อะลูกค้ากินไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเราพยายามคัดด้วยตาให้มากที่สุดนะ เราพยายามส่งเราจะส่งของดีของอร่อยไปให้ลูกค้านะคะนี่นะ อย่างเงี้ยไม่เอาเราก็ทิ้งค่ะ นะ ฝากกันด้วยนะคะกับอินทผลัมนะวันนี้เดี๋ยวเราจะต้อง แพ็คหนักหน่อยวันนี้เราไม่ได้ขึ้นคอนเทนต์ไม่ได้เพราะว่าวันนี้เรารออินทผลัมค่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าแต่ละลูกอ่ะในการทำความสะอาดเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบว่าจุ่มน้ำแล้วก็แบบเอาขึ้น จะบอกเราวิธีการทำความสะอาดของเขาในหนึ่งจันที่เราเห็นเนี่ยเขาจะต้องทำอย่างนี้ เขาใส่ถุงมือสีขาวๆถุงมือผ้าแล้วก็ขัดอย่างเงี้ยทีละลูกทีละลูกถ้าลูกไหนร่วงคือปล่อยทิ้งเลยไม่เอาใส่เข้ามาให้ว่าถือว่ามันอ่อนแอมันไม่เกาะเส้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะไม่เอาสั่งยังไงคะสั่งได้ใน LINE แอดเลยค่ะที่เราปักหมุดอยู่ที่บนหัวไลฟ์แล้วก็ที่คอมเมนต์นะ ทำไมใส่เกินเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ให้น้องช่าง
เราใส่เกินไปเท่าไหร่เธอบอกลูกค้าสิ30 กรัม
ใส่ปิดกล่องไม่ได้แล้ว
อ่ะนี่ค่ะอ่ะใส่ไปค่ะลูกเดียวเราก็ตัดให้มันติดก้านเพราะเราต้องการคงความสดของน้องอินทผลัมของเรานะ อย่างเงี้ยพี่ยุงเขาก็จะเอามาชั่งว่ากล่องเนี้ยมีเท่าไหร่ถ้าเกิน500เราใส่เกิน500 กรัมอยู่แล้วอันนี้ให้ดูเลยเอามา คุณนายเขาจะคัดเอ๊ะอันไหนดีอ่ะตัดลงอันนี้ใหม่เอาอ่ะเอากลับมาตัดใหม่อ่ะยังไง เราเลือกที่จะตัดเป็นเส้นให้นะ
ตัดเพลินเพลิน
ตัดเพลินๆเกินไปเป็นขีดอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้าง ลูกเล็กลูกใหญ่สลับกันไปนะคะแต่เล็กของเราไม่เล็กน่าเกลียดแน่นอนนะคะ อันนี้ให้ดูก่อนให้ลูกค้าดูก่อนเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเส้นเกินเส้นที่มันทำให้
ให้มันหนักแบบ
หนักอะไรเงี้ยแล้วก็เอาออกไปสั่งได้ทางไลน์แอดเลยค่ะให้เราปักหมุดไว้นะ นี่ลูกค้าบอกว่าเก็บไว้นานๆช้ำช้ำข้างในเหมือนช้ำอ๋อหรอถ้าไม่เชื่อลองได้ใช่ค่ะมันเขาเรียกว่ามันเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลมันไม่ได้ช้ำนะแม่นะแต่มันเหมือนลูกสีช้ำอะไรเงี้ยอ่ะเกินก็เอาออกหน่อยนี่เห็นไหม เราก็จะใส่ให้มันได้ประมาณนี้ไหนเธอเอามือออกก่อนสิเอา แล้วติดลิขสิทธิ์ไปก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นนะกล่องหนึ่งอ่ะมั่นใจได้เลยว่าเกิน500กรัมแน่นอนนะคะสั่ง1โลก็ได้สัก1โล 1,060 กรัม นะคะ สั่งมาได้เลยนะ แต่มีแอดมินไปตอบนะคะสรุปยอดให้เราขายโลละ250นะคะเทกระจาดไปเลยค่ะบอกเลยว่า ปีนี้โควิดร้ายแต่เกษตรกรต้องรอดนะคะบอกเลยเราต้องรอดค่ะ เจ้าโควิดตัวร้ายนะคะ นี่จ้าแม่อู้ตายลูกใหญ่เปล่งประกายมากจ้านี่นะ สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆนะคะนะอันนี้แต่ว่าอันนี้บอกก่อนว่า
ประมาณ5-6 โลแล้ว
จะเอากี่โล7โลยังมีเลย9โลก็มี
9 โล
แต่เราไม่ขายเป็นจันนะหนูเพราะจันหนึ่งมันส่งไม่ได้ ตอนนี้ถ้าส่งขนส่งแล้วแต่ของมันต้องอยู่ประมาณแบบว่าเขาเรียกอะไรให้มันอยู่ในกล่องแล้วเรียบร้อยซึ่งเราอะทำกล่องไว้สูงสุดอยู่ที่5โลนะคะสั่ง10โลก็ได้ก็ไป2กล่องนะ สูงสุด5โลนะ80 บาทนะส่งได้อะนะคะ5-6 โลนะบอกเลยว่าคุ้มสุดๆไปเลยแม่ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะก็จะออกมาได้นะไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อ นี่นะโอปอมันต้องเป็นไอ้นี่นะ09 08แล้วก็1 1 2ไอ้11ก่อน
อ๋อหมายถึงเลข
พี่ใส่ไปแล้วของวันนี้ที่สั่งมา เผื่อหนูจะเปลี่ยนไง นี่นะจ๊ะ โอ้โหนี่ไง5 โล 6อยู่ข้างในนี้จ้ะนี่ฉันไม่อยากยกมากนะคะกลัวลูกร่วงบอกเลยนะว่าเมื่อวันนั้นน่ะที่เราสั่งมาลูกร่วงก็เยอะนะ พี่ศิรินบอกไปรับเองได้ไหมคะหนูอยู่ที่มูลนิธิเพชรเกษมนะคะ หัวหินไม่ได้อยู่กรุงเทพนะคะ อยู่หัวหินนะพวกเราอยู่ที่หัวหินยังไม่ได้กลับบ้านแต่ทุเรียนป่าละอูเลยจ้า นี่นะแต่จะบอกเลยว่าทั้งหมดที่ท่านเห็นตรงนี้มีเจ้าของแล้วนะจ๊ะ ถ้าสั่งอีกทีเราส่งวันไหนวะวันพรุ่งนี้เนาะไม่ให้วันมะรืน
เราตัดพรุ่งนี้
ตัดพรุ่งนี้ส่งวันพุธ เอ้ย ตัดพรุ่งนี้ส่งตอนเย็นก็ของออกวันพุธอยู่แล้ว นั่นแหละนะคะส่งวันพุธนะรอบใหม่นี้นะจับจองกันได้นะจ๊ะ ผมเอา1 กิโลสั่งได้ในไลน์แอดเลยค่ะพี่ชายอย่ารอกดเลยเป็นเพื่อนปุ๊บสั่งปั๊บรู้เรื่องมีแต่โอนเงินไม่มีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ จะบอกว่าผลไม้หนูไม่มีเก็บเงินปลายทางนะเป็นโอนเงินนะคะเพราะว่าเพื่อความสะดวกบางทีไปหาลูกค้าลูกค้าไม่อยู่เขาจะได้ไปส่งไว้ให้เลยเพราะถ้าเอากลับมาหรือเอาไว้ทิ้งเนี่ยจะหาย จะไม่ได้ส่งจะเป็นเน่าจะศูนย์พี่กิมจิสวัสดีค่ะขอ2 โลจัดเลยแม่ลายเดิม นะจัดเลยนะอย่ารอ2 โล500ค่าส่ง80จะสั่งกิโลก็80ถ้ากล่องใส่ได้นะ สั่งเลยอย่ารอ พี่กิมจิน่าจะลูกค้าเก่าที่ซื้อทุเรียนนะ สั่งลายเดิมเลยแม่สั่งเลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวว่าไปช่วยเพื่อนๆแพ็คของแล้ว วันนี้งานเยอะน่าจะได้นอน6 โมงเช้านะคะ ว่างๆก็ทักไลน์มาเล่นได้นะนอนยังอะไรอย่างเงี้ยจะบอกก็ยัง นะคะอ่ะไปแล้วค่ะกับทีมงานมดของฉันนะคะก็ขยันอยู่ค่ะ
งาน
มดงาน สู้เข้าไปนะลูกแม่
เกินค่ะเกิน แจ้งค่ะแจ้งคนนี้ให้เกิน เออ
8 เดือน 8ยังให้โปรอยู่นะจ๊ะถึงแม้วันนี้จะเป็นวันที่9เราก็ยังให้โปรอยู่จ้ายืนยันราคาเดิมนะคะเพื่อเกษตรกรนะคะสู้ไปเลยค่ะปีนี้ใครไม่สู้อีจันสู้ค่ะ นะจ้า250พับๆไปเลยจ้า สั่งปุ๊บโอนปั๊บรับของนะจ๊ะ ต้องได้กินคนไทยต้องได้กินอินทผลัมทุกบ้านบอกเลยราคานี้สุดๆแล้ว นะจ๊ะปีแล้วขาย550นะจ๊ะ ปีนี้ขาย250หายไป300นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพค่ะดูแลสุขภาพเช่นกันค่ะไปแล้วนะคะทุกคน ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะสั่งอินทผลัมไปกินขอให้สวยหน้าตาดี ไปเลยนะคะ ย้ำนะคะเหงื่อออกเลยอินทผลัมของเรากิโลละ250 บาทเท่านั้นนะคะสั่งได้เลยนะคะส่ง80 บาทจะสั่งกี่โล1 โล2 โล 3 โล 4 โล 5 โล 6 โลก็80 บาทนะคะสั่งได้เลยถ้ามันใส่กล่องได้พอนะซึ่งในกล่องเราที่เราลองแล้วใส่ได้ประมาณ 6-7 โลนะคะสั่งได้นะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะทุกคนนั่นละฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะไปแพ็คของก่อนค่ะ